สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองด้วยจ้า <laughs> จ้ะวันนี้พี่โยก็มาตัดอ้อย แต่เช้าเลยนะจ้ะนี่ ตอนนี้ก็บ่าย 3:30เลย ใกล้4 โมงแต่ว่าแดดร้อน <laughs> โยเลยไม่ไหวเลยมานั่งพัก จ้ะ คงจะไม่ได้พักแล้วจ้ะคงจะหยุด <laughs> เพราะมันใกล้4 โมงเลยเนาะ แดดร้อนได้ วันนี้พี่โยกับบ่าวเก่งก็ช่วยกันตัดด้วยกันนี่แหละจ้ะ สามแถวตัดมาด้วยกัน แต่ว่าปลานี่อ้อยล่มด้วยจ้ะแล้วก็ ใบหลายดา ใบอ้อยพี่โยต้องมาสางด้วยจ้ะนี่นะ สางให้เหลือแต่ต้นแต่ลำมัน ถึงจะตัด แล้วตอนว่างก็ต้องมากวาดใบ กวาดใบตรงร่องกลางจะให้มันสะอาดเพื่อที่เวลารถขีบเขา ขีบจะได้ไม่ติด ใบติดอะไรไปนะมันจะได้แบบว่า ไม่โดนตัด ไม่โดนหักนะจ๊ะ ถ้าแบบว่า มีใบไปเยอะเขาก็จะหักนะจ๊ะ เพราะเขาบอกว่ามันไม่เขาจะโรงงานว่าไม่สะอาด ให้ไปแต่ลำไม่ให้เอาใบอ้อยไปดา โยตัดเสร็จก็เลยมา นั่งพักนะจ๊ะเดี๋ยวก็ เตรียมตัวเดินไปรถ พอดีพวกนาก็ น้องแนนก็ยังตัดกันอยู่เพราะว่านู่นแหละจ้ะ4-5 โมงนู่นแหละ ว่ามัน ประมาณ4 โมง 4 โมงครึ่งเลยจ้ะแต่ว่า โยเหนื่อยนะก็เลยนั่ง ก็คือคุย <laughs> กับบ่าวเก่งว่าได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะจ๊ะเพราะว่า ไม่ได้โยก็ไม่ได้มาตัดประจำเนาะนานๆมาทีบ่าวเก่งก็เพิ่งมานี่เลยจ้ะ แต่ว่าวันนี้ลมเย็นดีนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่โยนั่งพักจะครู่ได้พาไปดูว่า <laughs> วันนี้พี่โยได้จะกอง ขอนั่งพักก่อนนะจ๊ะ กินน้ำกินท่ามีกระติกส่วนตัวมาได้จ้ะ อยู่กระติกมาได้ เสียงหน้าก็เสียงน้องแนนก็ตัด เสียงพ่อน้องแก้มอ้อยมันล่มนะจ๊ะล่มแบบไขว้กันเลยตัดยากอยู่จ้ะ ถ้าว่าอ้อยตรงๆสางง่ายๆสางใบง่ายๆนี่ตัดได้ไวอยู่ มี พี่ๆ FC ถามมานะจ๊ะว่า ตัดวันหนึ่งได้จักบาท ถ้าอ้อยตรง แบบ ตรงแบบไม่ล่มไม่อะไรเงี้ยจ้ะ คนที่ตัดไวๆน่ะ 1,000ก็ได้เลยจ้ะ 1,000 บาทนะ ถ้าอย่างขี้เหร่สุดก็ บางคนเท่าไหร่ 500 600 อย่างน้องแนนบางทีถ้าอ้อยตรงๆ สางใบได้ดีๆ นี่ก็ 600 700 นะจ๊ะ แต่อย่างพี่โยมานี่ก็ <coughs> ถ้าอ้อยดีๆ นี่ก็สูงสุดก็ 300 นะจ๊ะ แต่นี่มาเจออ้อยมันล้มนะจ๊ะ มันก็เลยแบบว่าสองคนก็ได้ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวพี่โยพาไปนับดูอีกทีหนึ่งว่าจะได้เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวขอนั่งพักก่อน บรรยากาศ จะเป็นไข้ไหมเนาะ <laughs> กลับไปกินข้าวก็ต้องหายากินกันไว้ก่อนละว่าจะ พรุ่งนี้ก็ต้องมาซ้ำนะจ๊ะ ไม่ซ้ำเดี๋ยวจะเมื่อย <laughs> เมื่อยตัวอีก บ่าวเก่งก็เดินไปรถแล้วจ้ะ เพราะว่าพี่โยก็บอกว่าไม่ไหวก็ให้หยุดพักให้อะไรก่อนนะจ๊ะ มันร้อนจริงๆ วันนี้ แล้วก็ เธอก็เคยทำแต่ในร่มนะจ๊ะ ก็เหมือนบอกเคยว่าตัดอ้อยถอนมันอะไรนี่เคยทำ แต่ว่าก็หลายปีแล้วจ้ะ เธอก็หันเหมาทางพวกก่อสร้างที่อยู่ในร่ม ฉาบปูน ทาสีอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ มันก็เลยเหมือนห่างหายจากการตัดอ้อยนั่นมันไป พอนานๆ มาเจอทีก็ไม่ว่าใครนะจ๊ะ ก็ไป เดี๋ยวพี่โยพักเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวพี่โยพาไปดูว่าพี่โยจะได้จักกองนะจ๊ะ ไปดูกันจ้ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในป่าอ้อยนะจ๊ะ อันนี้นะกบกำลังตัด ยังตัดไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ เพราะว่าตอนพี่โยหยุดนี่ก็ 3 โมงครึ่ง อีกครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างงี้ก็ ถ้าตัดได้ไวนี่ก็ยังตัดได้อยู่นะจ๊ะ แต่ว่านี่ดู อ้อยมันล้มมันไขว้กัน ตัดยาก ใบก็หลายจ้ะ พอสางออกมาแล้วด้วย ต้องหามุมหาอะไรเข้าดีๆ จ้ะ มันล้มสานกันไปเลย มันไม่ได้เป็นตรงๆ นะจ๊ะ ถ้าตั้งตรงอะจะตัดง่ายเนาะ ถ้าลำอ้อยตรงๆ เนี่ยจ้ะ นี่ก็เป็นแถวพี่โย นั่นมาก็บ่าวสิ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ เดินดีๆ เด้อจ้ะ เพราะเป็นร่องอ้อยนะ จ้ะ ดู พี่โยมาถึงนี่พี่โยก็ไปไม่เป็นเหมือนกันเด้อ เนี่ยด้วย แล้วจะไปเข้ามุดรูมูน่ะ <laughs> รูไหนไปทางไหนนะจ๊ะ ดู นี่แหละมันสานมันไขว้กันไปพี่โยจะไปมุมไหนเข้าร่องไหน อันนี้สามร่องเลยจ้ะนี่ สามแถว มองดูด้วยจ้ะมันมองดูเป็นแถวไหม <laughs> ไปเดี๋ยวพี่โยพาไปนับ อ้อยพี่โยนะจ๊ะ นี่แถวนี้จะนู่นสุดนะไป กองที่หนึ่งนะจ๊ะนี่ กองหนึ่งมี50ลำนะจ๊ะนี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34จ้า อันนี้ก็เป็น น้องแนน กับน้องกบนะจ๊ะ พ่อน้องแก้มกับแม่น้องแก้มตัดอยู่มุม นี่เลยจ้ะ ชีวิต ของ คนตัดอ้อยนะจ๊ะ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินกันนะจ๊ะ โอ้ท่านก็อารมณ์ดีเปิดเพลงฟังไปพร้อมนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่โยก็เตรียมเดินไปหาเก็บของเก็บอะไร พี่โยก็เอาแค่นี้แหละจ้ะวันนี้ นี่เลยจ้ะ เป็นผลงานของพี่โยกับบ่าวเก่งสองคน วันนี้34มัดจะเอาให้ได้35ก็ เดี๋ยวพี่โยไปถ่ายดูจ้ะมันมุดหาทางไปไม่ เห็นแล้วว่าจะไปทางไหนยังไง ถ้าเจออ้อยตรงๆนี่พี่โยกับบ่าวเก่งน่าจะได้หลายกว่านี้จ้ะเพราะว่า ถ้า เจออ้อยตรงพี่โยก็จะเป็นคนสาง ให้บ่าวเก่งเป็นคนตัดพี่โยจะสางใบสางอะไรให้นะจ๊ะแล้วก็ ถ้าสางเสร็จก็มาช่วยกันตัด หรือว่าช่วยกัน เก็บช่วยกัน พี่โยเป็นคนเก็บเป็นอะไรเงี้ย เนาะ มันก็จะได้ ดีกว่ากัน ดีกว่าอันนี้ ก็ดีเลยจ้ะ ชีวิต ของครอบครัวพี่โยเนาะของน้องแนนนั่นแหละ แต่ว่าของน้องนิ้งนั่นเขาก็ทำงานโรงงาน ได้เข้าโรงงานแต่ว่าน้องแนนน่ะไม่ชอบนะจ๊ะน้องแนนกับแฟนน่ะไม่ชอบก็เลย ชอบแบบนี้ชอบอิสระ ก็ไม่ว่ากันนะจ๊ะ ชอบแบบว่า ทำเหนื่อยก็หยุดอะไรเงี้ยไม่ต้องไปวุ่นวายไปจนกับใคร ตัดหน้าใครนะมันได้กี่กองก็ได้วันละ100 200ก็ ถือว่าได้กะตังไปแล้วจ้ะ เดินนับแค่นี้ยังเหนื่อยจ้ะนี่แดดยังร้อนอยู่เลยจ้ะเนี่ย โยก็ยังปวดหัวยุบยุบยุบอยู่ แต่ก็สู้นะจ๊ะไม่ได้ นั่นดอก เดี๋ยวกลับถึงบ้านไปพักผ่อนมันก็หายนะจ๊ะ นอนหลับพักผ่อนกินยา แต่สงสัยจะ <laughs> ก็ยิกตัดหลาย มัน เนี่ยมันคือมันจะต้องกวาด ใบให้มันโล่งทั้งข้างนะจ๊ะเหมือนเนี่ยกวาดให้เป็นแบบว่า ร่อง สะอาดสะอาดเวลาเขามาขีดมันจะได้ ไม่มีใบเศษใบเศษอะไรติดไป โยก็ไม่มีอะไรมากนอกจากอยากถ่ายดูว่า เวลา โยหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย ถ้าบางที ก็ไม่นานนะจะสมัยปีที่แล้วพี่โยก็มาจนอ้อยเขาเสร็จ แต่ปีเนี่ยก็เพิ่ง ได้มาออกนี่เป็นครั้งที่สองหรือเปล่าเพราะว่าครั้งแรกนั้นเหมือนพี่โยไปตัดแนวใช่ปีนี้ได้ออกครั้งหนึ่งแล้วนะจะไปตัดแนว ตัดแนวที่ว่าตัดแล้วก็มัด เป็น ต้อง12ลำมัดหนึ่งเนี่ยจ้ะ มัดละ5 บาท6 บาท อันนี้ก็เป็นครั้งที่สองจากของปีนี้ที่พี่โยมา ก็นั่นแหละจ้ะเพราะว่า ผมก็ว่าเป็นเพราะมีบ่าวเก่งมาเปล่าถึงมาก่อนส่วนหนึ่งนะจ๊ะเพราะว่าก็อยากมาช่วยเธอเลยอันที่จริงเธอก็ไม่ได้ให้พี่โยมานะจ๊ะ บ่าวเก่งน่ะ ไม่ได้ให้พี่โยมาบอกให้อยู่บ้านซักผ้าให้ทำนู่นทำนี่ไป แต่ด้วยความพี่โยอยากมาเนาะมาช่วยกัน คนละไม้คนละมือถึงว่าพี่โยจะได้ไม่มากก็มาช่วยสร้างช่วย นั่นช่วยกันไปมันก็จะได้หลายๆนะจ๊ะ อย่างบางทีเมื่อวานนี่บ่าวเก่งมาคนเดียวก็ได้ไป180กองนะจ๊ะ นั่นแหละพอพี่โยมาช่วยมันก็จะได้เพิ่มมากขึ้น มันก็จะเป็นรายได้นะดีกว่าพี่โยนอนอยู่บ้านเฉยๆ แต่ถ้าไม่มีบ่าวเก่งพี่โยก็อาจจะไม่มาเหมือนกันนะจ๊ะเพราะว่ามันร้อนเนาะ นั่นแหละพี่โยก็บอกตรงๆเลยว่า มันร้อนแล้วก็เหมือนอายุมันเริ่มเยอะ เริ่มเหนื่อยนะจ๊ะทำงาน ทุกวันดาตื่นแต่เช้าทุกวันดาพี่โยตื่นปกติเลยจ้ะตี 3ตี 4แต่ว่าเพียงแต่ว่าตอนพี่โยอยู่คนเดียวก็ไม่ได้ค่อยได้ถ่ายอะไรให้ดูเนาะว่า ทำอะไรในเช้าหนึ่งเช้าหนึ่ง เดี๋ยวว่าพอบ่าวเก่งมานี่ก็คือไม่อยากให้เธอมาเหนื่อยคนเดียวนะจ๊ะ มาช่วยกัน มีอะไรก็ช่วยกันเหนื่อยก็พัก แค่นั้นแหละอยู่ด้วยกันแล้วนะจ๊ะไม่คิดว่าเออเธอทำนะฉันทำนะอะไรเงี้ย อันไหนพอทำได้ก็ช่วยกันไปจ้ะ คือไม่ต้องแบบว่าอ้างว่าเป็นหน้าที่ของเธอหรือหน้าที่ของใครอะไรเงี้ย มีก็ช่วยกันเวลาไม่มีงานก็ บ่าวเก่งก็พักผ่อนอยู่บ้านไปพี่โยก็ออกไปทำงานประจำของพี่โยนั่นแหละจ้ะไม่ได้ หนักหรือว่าอะไรอย่างงี้นะจ๊ะไม่ได้ ซีเรียสนะจ๊ะ แล้วจะ <coughs> สงสัยกันว่าพี่โยไปทำงานแล้วบ่าวเก่งอยู่บ้านเฉยๆนี่จะ อันนี้ก็คือถ้าช่วงมันไม่มีงานก็ต้องมันก็ได้หยุดมันก็ต้องให้เขาหยุดนะจ๊ะก็ว่ากันไปเวลาเขามีเขาไปหาไปทำมาเขาก็ ให้พี่โยหมดทุกบาททุกสตางค์นะจ๊ะยกเว้นเวลาจะซื้ออะไรก็ขอพี่โยแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่ได้ว่า เอาไปหมดหรือว่าไม่ได้ให้อะไรพี่โยนะจ๊ะคือทำงานมาปุ๊บมายื่นให้พี่โยก่อนเลยอันดับแรก ทีนี้ก็แล้วแต่พี่โยจะให้ไว้ใช้เท่าไรอะไรอย่างงี้นะจ๊ะแต่พี่โยก็ให้ไว้ใช้นะจ๊ะ ไม่ได้ว่าไม่ให้ไว้เนาะเพราะว่าเขาทำงานมาได้มันก็เหนื่อยเหมือนกันนั่นจ้ะ สมมุติว่าทำมาได้500เงี้ยพี่โยก็ให้ไป200พี่โยเก็บไป300นะจ๊ะเพื่อ ให้ของเช้าวันใหม่นะจ๊ะว่าเผื่ออยากซื้ออะไรตอนที่พี่โยไม่อยู่อย่างงี้นะ เผื่อพี่โยไปทำงานเผื่ออยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินนู่นนี่นั่นก็จะมีกระตังซื้อเนาะ โยไม่ได้เก็บไปหมดนี่จ้ะ การอยู่ด้วยกันมันก็ไม่ใช่ว่าจะ ต้องเก็บหมดทุกบาททุกสตางค์นะจ๊ะ เขาให้เราแล้วเราก็ดีใจแล้วจ้ะ อันที่จริงถึงไม่ให้พี่โยก็ไม่ได้ว่านะจะอยากให้เขาเก็บเขาอะไรเผื่อเขาอยากเก็บอยากอะไรพี่โยก็ไม่ได้ว่าเขา แต่ว่าเขาก็บอกว่ามาอยู่มากินด้วยกันก็ต้องช่วยกันให้กันนะจ๊ะ ไปเดี๋ยวพี่โยเตรียมเก็บของกลับนี่จ้ะ นั่งพูดคุยกับ FC นานเลยแล้วก็มีกระติกน้ำ กระเป๋าแล้วก็มีดนี่เลยจ้ะ ก็เตรียมตัวกลับไปแหละอ่ะ <laughs> บรรยากาศ น่ายังตัดอยู่แต่พี่โยจะไปเดิน รออยู่กับรถกับอะไรก่อนจะเพราะว่าหน้าเขาบางทีเขายังไม่อยากกันเขาจะเอาให้มัน ได้จำนวนตามกองที่เขาต้องการอย่างเงี้ยนะจ๊ะ เอาละไปแล้วจ้ะไปเดี๋ยวเดินกลับรถกันพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ คอย ติคอยชมคอย ให้คำเตือนอะไรกับพี่โยนะจ๊ะพี่โยก็อ่านแล้วก็ปฏิบัติอาจจะบางครั้งพี่โยก็อาจจะไม่ได้ตอบแบบว่า นั่นอะไรนะจ๊ะเพียงแต่ว่าพี่โยขอบคุณหลายๆจ้ะกับคำติชมคำแนะนำดีๆที่ว่า FC ทุกคนได้มอบให้กับพี่โยนะจ๊ะ พี่โยขอบคุณมากๆเลยจ้า พี่โยรัก FC ทุกคนเลยจ้าสวัสดีจ้า